ตามที่พี่น้องคนไทยได้รับทราบแล้วว่าวันนี้ เป็นวันธงชาติไทย ซึ่ง ธงชาตินี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย ของแผ่นดินไทย แล้วก็ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งประกอบด้วย สามสีที่เรียกว่าธงไตรรงค์ ก็คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติเลือดเนื้อบรรพบุรุษเลือดเนื้อ วีรชนทั้งหลาย ที่สละชีพเพื่อชาติ ซึ่งได้มาถึงแผ่นดินที่เราอยู่นี่ สีขาวหมายถึงหลักคำสอนศาสนาความใสบริสุทธิ์ หลักธรรมที่เราจะต้องดำเนินชีวิต ไปในทางที่ถูกต้อง สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านได้ เสียสละ ความ ส่วนตัวของท่านเพื่อ ดูแล คุ้มครอง ลูกหลานคนไทยทั้งประเทศให้เย็นเป็นสุข มาแต่ช้านานมาแต่โบราณโบราณแล้ว ซึ่งทั้งสามสีนี้รวมอยู่ในผืนธงชาติ วันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งครับผม แม่ทัพภาคที่ 2ก็ ถือโอกาสมาเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ ขัดแย้งไทยกัมพูชา และวันนี้ได้ถือโอกาสมา ให้กำลังใจน้องๆที่ภูมะเขือ และได้ถือโอกาสมาอัญเชิญ ธงชาติ เนื่องในวันธงชาติไทย ในพื้นที่ที่ สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งที่พวกเราได้รอมานานในพื้นที่นี้ และได้เชิญธงชาติพร้อมกับพาน้องๆได้ร้องเพลงชาติในพื้นที่นี้ ขอให้พวกเราทุกคนได้รับความภาคภูมิใจและ ช่วยกันรักษาธงไตรรงค์นี้สามสีนี้ไว้ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปครับ